พอดแคสต์ ทำไมอิสราเอลถึงรบกับอิหร่าน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์วันนี้ เราจะพาคุณไปสำรวจความขัดแย้งที่ลุกลามในตะวันออกกลาง ทำไมอิสราเอลถึงรบกับอิหร่าน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสงคราม แต่คือเรื่องของอุดมการณ์ ศาสนา และความอยู่รอดก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนว่าอิสราเอลเป็นประเทศยิวเพียงแห่งเดียวในโลก ตั้งอยู่ท่ามกลางโลกมุสลิมส่วน อิหร่านเป็นรัฐอิสลามชีอะห์ที่มีเป้าหมายชัดเจน ไม่ยอมรับการมีอยู่ของรัฐอิสราเอลเลย แม้แต่น้อย ผู้นำอิหร่านเคยกล่าวว่า อิสราเอลคือเนื้องอกที่ต้องลบออกจากภูมิภาคนี้ แค่นั้นยังไม่พอ อิหร่านยังสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธ เช่น เฮสบอลเลาะห์ในเลบานอน และฮามาสในฉนวนกาซา กลุ่มเหล่านี้โจมตีอิสราเอลมาตลอดหลายปี และใช่ครับ อิหร่านส่งทั้งเงิน อาวุธ และฝึกฝนคนให้พร้อมรบอิสราเอล มองว่านี่คือ ภัยคุกคามต่อความมั่นคงขั้นสูงสุดยิ่งเมื่ออิหร่าน เริ่มพัฒนา โครงการนิวเคลียร์ อิสราเอล ถึงกับประกาศว่าจะไม่ยอมให้อิหร่านมีระเบิดนิวเคลียร์อย่างเด็ดขาด ผลคือเกิดปฏิบัติการลับ เช่น การลอบสังหารนักวิทยาศาสตร์อิหร่าน หรือการโจมตีทางไซเบอร์ เช่น ไวรัสสตุกเนตที่ทำลายเครื่องปั่นยูเรเนียมของอิหร่าน และที่น่าสนใจคือ แม้ทั้งสองประเทศจะยังไม่เคยรบกัน ตรงๆ แต่พวกเขากำลังทำสงครามแบบ proxy war คือใช้ตัวแทนรบกันในเลบานอน ซีเรียกาซา และล่าสุด แม้แต่ในทะเลแดง ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเขตแดน แต่คือเรื่องของศรัทธา ความกลัว และความอยู่รอดคำถามคือ สุดท้ายแล้ว สงครามนี้จะจบลงได้อย่างไร ขอบคุณที่รับฟังครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ